พลโทบุญสินบอกเด็กๆว่าน้องๆเนี่ยยังเด็กนะสิ่งที่จะช่วยประเทศชาติได้ คือหน้าที่ของเด็กๆตอนนี้ก็คือขอให้ตั้งใจเรียน
ค่ะ
ตั้งใจเรียนให้รู้จริงเพื่อจะนำความรู้นั้นไปพัฒนาประเทศในสาขาที่คุณเนี่ยจะจบไปนะประกอบอาชีพในอนาคตครับ
ขอบคุณขอบใจน้องที่ ที่คิดอย่างนี้นะ ลุงแม่ทัพเชื่อมั่นว่าพวกเธอทั้งหลายก็คิดเช่นกัน เราจะมีส่วนช่วย พี่ๆทหารได้ไหม พวกเธอไปถือปืนนะไปสู้รบด้วยไม่ได้เพราะพวกเธอนั้นยังเด็กอยู่แล้วก็ไม่ได้ฝึกมา ยกเว้นน้องๆรอดอที่อยู่ด้านหลังนู้น แต่ สิ่งที่พวกเธอจะทำได้ดีที่สุด เพื่อการพัฒนาประเทศเพื่อการ ทำลงไว้ซึ่งสถาบันหลักพวกเราให้เข้มแข็งนั้น คือทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี ไม่ทำผิดกฎหมายของบ้านเมือง